สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตลอด2สัปดาห์ที่ผ่านมาตอบโจทย์พยายามนำเสนอมุมมองเรื่องการปรองดองที่หลากหลายแม้ว่าการปรองดองจะเป็นเป้าหมายแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางที่จะนำสังคมไทยไปสู่การปรองดองนั้นจะมีความแตกต่างกันอย่างมากและความแตกต่างนี่เองที่เป็นสาเหตุที่นำมาสู่ความขัดแย้งและดูท่าว่าสถานการณ์แห่งการปรองดองนั้นจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้ว่าประเด็นสำคัญในเรื่องของการปรองดองอยู่ที่อดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกรัฐประหารที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตร
คดีที่คุณทักษิณถูกตัดสินให้ติดคุกเนี่ยนะครับ
ครับ
1. อัยการเป็นคนส่งฟ้อง 2. ศาลเป็นคนพิจารณา 3. ใช้ระบบไต่สวนนะครับไม่ใช่ระบบที่ต้องมายึดเอาสำนวนคตส.อย่างเดียวแล้วก็ไม่ฟังคนอื่นเลย 4. เป็นคดีที่คุณทักษิณกลับมาต่อสู้คดีตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
จนกระทั่งมีปัญหาถุงขนม2 ล้านแล้วก็ในที่สุดก็หนีออกไป 5. ไม่ใช่เป็นคดีที่ทางศาลเนี่ยได้ตัดสินตามคำร้องของคตส.นะครับคุณทักษิณถูกกล่าวหา3ข้อหายกฟ้องไป2ลงโทษแค่1แล้วก็กรณีของคุณหญิงพจมานก็ยกฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นตรงไหนนะครับที่บอกว่าเป็นเรื่องการไปเล่นงานกลั่นแกล้งจงใจทำร้ายคุณทักษิณกับครอบครัวนะครับข้อเท็จจริงก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมและกฎหมายที่คุณทักษิณฝ่าฝืนก็เป็นกฎหมายซึ่งมีมาก่อนการปฏิวัติรัฐประหารนะครับความจริงแล้วเนี่ย คนก็สงสัยว่าทำไมผมจะต้องมาคัดค้านเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดออกกฎหมายฉบับนี้มาเนี่ยไอ้ที่พยายามจะกล่าวหาเอาผมขึ้นศาลเนี่ยคดีก็จบ
ครับ
นะครับแต่ผมกับคุณสุเทพพูดชัดเจนครับว่าเรามั่นใจนะครับเราไม่เคยสั่งฆ่าประชาชน
ยินดีขึ้นศาล
ยินดีขึ้นศาลถ้าเราผิดนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็ยืนยันว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงสิครับ
ยินดีตอบประชาชนเรื่องนี้ไหมครับ
ถูกต้องครับแล้วก็ต
ในอนาคตเชิญกลับมาตอบเรื่องนี้ได้
อบมาได้อย่างแน่นอนตอบได้อย่างแน่นอนแล้วก็ตอบมาโดยตลอด
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าแปลกสิครับแปลกตรงที่ว่าคนที่ไปปลุกระดมพี่น้องประชาชนมาในวันนั้น คนที่ต่อมาปลุกระดมนะครับว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยสั่งฆ่าประชาชนวันนี้เนี่ยพอตัวเองจะมีโอกาสได้เงิน 46,000 ล้าน ก็บอกว่าลืมๆกันไปเถอะ
ครับ
นะครับต้องทำอย่างนี้ต้องเสียสละ ผมว่าวันนี้พี่น้องประชาชนที่สูญเสียต้องฉุกคิดแล้วครับว่าสรุปใครกันแน่ครับ ที่มีความพึงพอใจกับความสูญเสียของประชาชนที่เกิดขึ้นเพราะวันนี้ตัวเองถึงฝั่งและกำลังจะขึ้นภูเขา
ร่างพรบปรองดองทั้ง4ฉบับ
ครับ
ไปดูเถอะครับทั้ง4ฉบับไม่มีเนื้อหามาตราใดไม่ว่าของผมหรืออีก3ท่านที่ชี้ว่าจะต้องคืนเงิน 46,000 ล้านให้กับพันตำรวจโททักษิณ ประการที่2เรื่องคดีความที่พันตำรวจโททักษิณถูกกล่าวหาไม่มีเนื้อหามาตราใดบอกว่าจะยกเลิกคดีความไม่ใช่คดีความยังอยู่เพียงแต่กระบวนการในการพิจารณาคดีเนี่ยมันเป็นผลพวงจากการรัฐประหาร แล้วเราพูดถึงเรื่องหลักการไม่ได้พูดถึงเรื่องคุณทักษิณหรือใครก็ตามเราพูดว่าหลักการบ้านเมืองนี้เมื่อมันเป็นประชาธิปไตยผลพวงที่เกิดจากคณะยึดอำนาจเนี่ยก็ต้องลบล้างไปเสียเพราะวันที่คณะยึดอำนาจเอารถถังออกมาเนี่ย ก็กล่าวหาว่าพันตำรวจโททักษิณทุจริตคอร์รัปชันก็ไปตั้งคตส.มาคตส.มีหน้าที่สืบสวนสอบสวนแล้วต้องชี้ว่าพันตำรวจโททักษิณคอร์รัปชันเพราะวันนั้นถ้าคตส.บอกว่าพันตำรวจโททักษิณสุจริตความชอบธรรมในการยึดอำนาจก็ไม่มีกรณีของพันตำรวจโททักษิณเนี่ยเรากำลังพูดว่าผลพวงที่เกิดขึ้นจากคณะยึดอำนาจเนี่ยมันคือความอยุติธรรมที่ยัดเยียดให้กับสังคมไทย ถ้าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งยังไม่สามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้แล้วประชาชนธรรมดาอย่างผมอย่างคุณภิญโญ จะมีความมั่นใจได้ยังไง
ครับคุณอภิสิทธิ์บอกนี่คือคดีทุจริตและไม่มีศาลไหนในโลกที่จะไปนิรโทษกรรมคดีทุจริต
เราไม่ได้พูดถึงการนิรโทษกรรมเลยนะครับเราพูดถึงการลบล้างผลพวงของคณะรัฐประหาร นี่เป็นเรื่องหลักการแต่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยยังก้าวไม่พ้นเงาของพันตำรวจโททักษิณอะไรก็ตามที่มีชื่อทักษิณมาเกี่ยวข้องคุณอภิสิทธิ์และชาวคณะ ก็จะออกอาการดิ้นรนก็จะออกอาการพยายามสกัดขัดขวางทุกวิถีทาง
ผมคิดว่าก็ต้องถามให้ดีนะครับ แล้วก็คิดดูให้ดีว่าใครกันแน่นะครับ ที่ก้าวไม่ข้ามคุณทักษิณใครเป็นคนเสนอ ตอนช่วงสมัยเลือกตั้งว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำนะครับ คือ คุณนั่นแหละพยายามที่จะยึดคุณทักษิณไว้เป็นที่พึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พึ่งทางใจหรือที่พึ่งทาง เงินหรือที่พึ่งทางใดก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ตามที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่ตราบใดที่เรื่องในสภานะครับ ไม่ได้มีความพยายามในการที่จะไปบิดเบือนกลไกยุติธรรมในการที่จะช่วยเหลือคุณทักษิณเราก็ไม่ได้มีปัญหา เราไม่อยากพูดถึงคนคนนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็เป็นเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ยอมที่จะปล่อยคุณทักษิณหรือว่าไม่ยอมที่จะ วางในส่วนของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทักษิณมันเป็นตัวบังคับทำให้เราเองก็ต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณต่อไป
คือใครที่วิเคราะห์ว่าขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนี่ผิด
ครับ
ฮะไม่มีทางจะถูกไปได้80 ปีมาแล้ว ที่เราไปพูดกันเรื่องตัวบุคคล ไม่มีทางครับแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องไปดูที่ระบบคุณทักษิณเล็กนิดเดียว
ครับ
ในระบบการเมืองของประเทศไทย
โอ้แต่แกอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชเยอะนะทุกฝ่ายก็ยอมรับว่าคุณทักษิณไม่ใช่คนธรรมดาในประเทศนี้
นั่น ไงก็เพราะว่ามองผิดไง
ครับ
คือคุณไม่มองประชาชน
ครับ
คุณมองประชาชน65 ล้านคนสิ แล้วคุณให้ความสำคัญประชาชนสิคุณเคารพประชาชนสิ ประเทศนี้ใครเป็นเจ้าของ
ครับ
ประชาชนเป็นเจ้าของเวลาเจ้าของก็ตัดสินใจอะไรทำไมคุณไม่เคารพ นี่ความผิดมันอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นคุณทักษิณตายไปวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าสังคมไทยจะสงบนะ
จบไหมฮะ
ไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่จบ
ทำไมถึงไม่จบฮะ
ปะโทก็ผมบอกแล้วไงว่าทักษิณเป็นบุคคลคนหนึ่งเป็นกลไกเล็กนิดเดียวในระบบนี้
คือคุณทักษิณเนี่ยยังคิดว่าตัวเองเป็นแม่ทัพ นะครับ
จริงๆเป็นหรือว่าเคยเป็นหรือเปล่าฮะ
คือจริงๆบทบาทแกกึ่งๆนะ
ครับ
แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมเชื่อว่าในช่วงอย่างน้อยที่สุด2 ปีมาเนี้ย นะครับ คือ ความสำคัญคุณทักษิณในขบวนนี้ลดลงมาก ในทัศนะผมนะ ถามว่าสำคัญไหมแกก็เป็น VIP คนหนึ่งในขบวนเสื้อแดง แต่อย่างที่ผมเคยอุปมาอุปไมยอ่ะแกเป็นเพียงผู้โดยสารคนหนึ่งในขบวนรถไฟ และประชาชนนั้นกำลังเดินทางไกล
เมื่อพูดถึงทักษิณชินวัตรก็จำเป็นที่จะต้องพูดถึงคู่ขัดแย้งที่คนเสื้อแดงเรียกว่าอำมาตย์ การออกมาหยุดยั้งสภาของศาลรัฐธรรมนูญการออกมาหนุนของฝ่ายต่างๆทำให้สัญญาณแห่งการปรองดองดูเหมือนจะขัดข้องไปและความขัดแย้งระลอกใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ท่านผู้ชมครับเงื่อนไขทั้งหมดนี้ทำให้หลายฝ่ายวิเคราะห์กันว่าสังคมไทยกำลังจะเดินไปสู่สงครามกลางเมืองอีกครั้งและเป็นสงครามที่ไม่มีใครรู้คำตอบว่าการยุติหยุดลงจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
ถ้าทุกฝ่ายไม่ใช้ลูกแก่อำนาจอันนี้ผมพูดก็ต้องความจริงพูดรวมไปถึงฝ่ายรัฐบาลด้วยนะ
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลก็อย่าไปทำอะไรใช้อำนาจในทางไม่ชอบใช้อำนาจไปกลั่นแกล้งฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง พอมาฝ่ายอำมาตย์ ก็ต้อง ลดที่จะ เข้ามาพยายามแทรกแซงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อย่าทำอะไรในทางที่ขัดหลักนิติธรรมเพียงเพื่อรักษาสถานะของตัวเอง
ครับ
เช่นรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าเขาแก้เนี่ยผลกระทบจะตามมารู้ๆกันอยู่แล้ว ถ้าประชาชนแก้และแก้ให้เป็นประชาธิปไตยนะครับ กระทบ องค์กรตามรัฐธรรมนูญ กระทบองค์กรแบบศาลรัฐธรรมนูญ กระทบ ผู้ที่จะเคยมีอำนาจในการตั้งสวผู้มีอำนาจให้คุณให้โทษคนนั้นคนนี้ ซึ่งความจริงถ้าพูดตามภาษาที่คุณพินโยยกขึ้นมาก็คือเครือข่ายอำมาตย์เนี่ย
ครับ
จะได้รับการกระทบ ถ้าถามว่าจะแนะนำอำมาตย์ยังไงอย่าใช้อำนาจโดยไม่ถูกหลักนิติธรรม มาขัดขวางการทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยเพียงเพื่อรักษาสถานะและอำนาจของตนเอง
มันมีคนกลุ่มหนึ่งเราเรียกอมาตยาธิปไตยพยายามจะยึดกุมประเทศนี้แล้วก็บงการให้เป็นไปตามที่ต้องการ เพราะฉะนั้นใครจะเจรจากับใครแบบไหนเนี่ย ก็คุยกันเถอะครับไม่มีปัญหาดีซะด้วยซ้ำไปถ้าคุยกันตกลงกันได้จะไม่เกิดความรุนแรงขัดแย้งบานปลายแต่จะคุยกันโดยถอดประชาชนออกจากความเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยออกจากความเป็นเจ้าของประเทศไม่ได้แล้วถ้าใครไปตกลงกันแบบนั้นท่านกำลังคิดผิด
เหมือนเดิมครับผมไม่เคยเห็นด้วยกับการรัฐประหาร แล้วท่านก็ย้อนกลับไปดูได้ว่าวันที่ 20 กันยายนผมให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกครับว่า วันนี้อย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องการรัฐประหารผมบอกขณะนี้ยังไม่มีใครจะล้มรัฐบาลนะครับ
ครับ
เขาคัดค้านการดำเนินการที่เห็นว่าไม่ชอบธรรม แต่ผมถามว่าวันนี้เนี่ยครับอยากจะปลดชนวนความขัดแย้งเนี่ยใครทำได้ง่ายที่สุด
ครับ
คำตอบก็คือนายกรัฐมนตรี เอ่ยปากคำเดียวว่าเมื่อสถานการณ์มาถึงจุดนี้เห็นได้ชัดว่าการพยายามที่จะ ขยายสมัยประชุมสภาทำให้เกิดการเผชิญหน้าทั้งในและนอกสภาเนี่ยรัฐบาลก็จะขอปิดสมัยประชุมสภา แล้วก็ใช้เวลาในช่วงปิดสมัยประชุมเนี่ยครับ จากวันนี้ถึงวันที่1สิงหาคมเนี่ยหาทางในการที่จะทำให้เกิดการพูดคุยแลกเปลี่ยน
โดยหลักที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่ในอดีตนะฮะ คนที่มีหน้าที่ประคับประคองสถานการณ์เนี่ยให้มันราบเรียบให้มากที่สุดให้นิ่งที่สุดคือรัฐบาล เพราะสถานการณ์มันนิ่ง รัฐบาลจะมีโอกาสได้บริหารบ้านเมืองตามนโยบายที่ไปหาเสียงกันไว้ตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาเพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่ในการประคับประคองตรงนี้ไม่ใช่ฝ่ายค้านนะ
ครับ
รัฐบาล มันถึงมีคำพังเพยที่พูดกันมาตลอดว่ารัฐบาลมีหน้าที่ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก
แล้วตอนนี้รัฐบาลทำอะไรฮะ
นั่นนะสิผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ถ้าคุณบัญญัติเป็นรัฐบาลวันนี้เงื่อนไขผูกมัดแน่นหนาขนาดนี้รัฐบาลจะทำยังไงฮะ
หนึ่งผมไม่แก้รัฐธรรมนูญ
มีการต่อสู้และทดลองให้โอกาสคนหลายกลุ่มนะครับในช่วงหนึ่งเราเคยก่อรวมตัวกันเพื่อต่อต้านคุณทักษิณที่มีปัญหา ต่อมารัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารเราก็เห็นว่ามีปัญหาในช่วงเวลาตอนนั้นเราก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ จนมาถึงรัฐบาลคุณสมัครคุณสมชายแม้กระทั่งรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์พันธมิตรก็ออกมาเคลื่อนไหวก็แสดงว่าเราเห็นว่าเวลานี้มันไม่ใช่เรื่องขั้วอำนาจว่าเพื่อไทยหรือประชาธิปัตย์มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างตัวระบบทางการเมืองว่ามีปัญหาว่าต่อให้สลับขั้วกันไปมาเนี่ยความขัดแย้งก็ยังดำรงอยู่เหมือนเดิม คือแน่นอนว่าทุกฝ่ายไม่มีใครบอกว่าตัวเองผิดทุกฝ่ายเลยนะครับในวันนี้ทุกฝ่ายก็เชื่อมั่นว่าตัวเองถูกไม่ว่าจะเป็นคนเสื้อแดงพันธมิตรประชาธิปัตย์ทหารและตำรวจนะครับทุกคนเชื่อมั่นว่าตัวเองทำตามความเชื่อของตัวเองและไม่ได้กระทำความผิด แล้วก็มีคนอื่นทำกระทำความผิดทั้งหลายนี้นะครับสิ่งเหล่านี้จะไม่มีข้อยุติถ้ามีการถกเถียงและมีการโจมตีกันด้วยการใช้วาจา นะครับแต่ว่าจะมีข้อยุติสุดท้ายก็คือใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นข้อพิสูจน์
ก็เอาความยุติธรรม เอาความจริงมาวางบนโต๊ะ ทุกฝ่ายยอมรับในข้อเท็จจริงนี้ แล้วถึงเวลาเนี่ย ก็คืนความยุติธรรมเยียวยาให้กับผู้สูญเสีย แล้วยอมรับกันเสียทีว่าอำนาจนอกระบบต้องไม่มีอิทธิพลใดๆกับความเป็นไปทางการเมืองของประเทศไทยอีก ผมว่าไอ้ถ้าอย่างเงี้ยไปได้
ถ้าทุกฝ่ายเห็นถึงอันตรายที่รอเราอยู่เบื้องหน้าแต่ถ้าชนชั้นนำและนักการเมืองไม่ยอมถอยเอาแต่จะบุกไปข้างหน้าคำตอบและอนาคตของสังคมไทยผู้ใดสมควรเป็นคนกำหนด
องค์กรต่างๆทั้งในประเทศต่างประเทศพยายามจะให้เกิดการพูดจาหารือกัน
ครับ ครับ
ผมก็เคยได้รับเชิญไปคุณพงเทพก็เคยตัวแทนพรรคเพื่อไทยก็เคยตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยมาและคุยกันแต่คุยไม่ได้มากแค่นั่งกินข้าวกันเขาอยากให้มาคุยเพื่อที่จะได้ ไม่ลบราฆ่าฟันกันเวลาชุมนุมอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แต่มากกว่านั้นไม่เคยเจรจา ผมไม่เคยเจรจาเรื่องใหญ่ๆว่าไอ้ที่ว่าจะเกี้ยเสียกันอะไรเนี่ยมีหรือไม่ผมไม่ทราบแต่จะมีก็ได้ แต่ต้องไม่ละทิ้งหลักการสำคัญ
ครับ
หลักการมันเป็นอย่างนี้การพูดคุยกันมันคุยกันได้คุณจะบอกว่าเกี้ยเสียเจรจาหรือปณีประนอมหรืออะไรก็ตามทำได้แต่ละเมิดหลักการใหญ่ไม่ได้
ครับ
ทิ้งเรื่องหลักการใหญ่เช่นว่าบ้านเมืองต้องเป็นประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญที่ดีต้องให้ประชาชนตัดสิน
ด้วย
จุดยืนของพันธมิตรครับคือการยืนว่าทุกฝ่ายต้องเคารพหลักนิติรัฐแม้แต่พันธมิตรต่อให้จะได้ประโยชน์จากกฎหมายปรองดองที่มีการตราขึ้นมาเพื่อล้างความผิดให้กับพันธมิตรด้วยเนี่ยเราก็ไม่ต้องการเพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะได้รับการยกเว้นความผิดเพียงเพราะว่าเรามีอิทธิพลเราเคลื่อนไหวทางการเมืองมากเนี่ยเราก็จะกลายเป็นอภิสิทธิชนที่เหนือกว่าประชาชนคนทั่วไปแล้วก็ไม่มีโอกาสพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองบริสุทธิ์หรือไม่นะครับแต่ถ้าเกิดถูกกฎหมายล้างความผิดไปคนก็จะบอกว่าเห็นไหมเราเคยกระทำความผิดแม้แต่คนบริสุทธิ์ก็ไม่มีโอกาสพิสูจน์ตัวเองแต่ถ้าเรากระทำความผิดเราก็จะได้รู้ว่าเราทำผิดและเมื่อทำผิดแล้วก็ต้องเคารพตามกฎหมายเคารพกระบวนการลงโทษและเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยทุกฝ่ายก็จะ ยุติว่าใครผิดหรือใครถูกต่อไปในอนาคตแล้วก็นำมาสู่ว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำไม่ได้และอะไรคือสิ่งที่ทำได้ต่อไปผมเชื่อว่า นี่จะเป็นการสร้างบรรทัดฐานต่อไปในอนาคต
ผมเชื่อว่าข้อสรุปมันก็จะต้องมีเรื่องของการทำความเข้าใจ ซึ่งจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับมันไม่ใช่เรื่องระหว่างนักการเมืองเท่านั้นนะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเงื่อนไขกฎหมายเนี่ยมันเกี่ยวกับผู้มีอำนาจทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ก็คืออำมาตย์กับทุกคนนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็น
ตกลงอำมาตย์คุยกันเหรอฮะ
ฝ่าย มันก็คือถ้าเรามี
ว่ากันตรงๆเนี่ยอำมาตย์คุยกัน
นิยามคำว่าอำมาตย์ว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจเนี่ยนะครับมันก็คือทั้งอำนาจมากที่สุดตอนนี้ก็คือผู้ที่เป็นรัฐบาล
ครับ ครับ
นะครับแต่สมมติเราถือว่า นักการเมืองเป็นอำมาตย์กันหมดนะครับเพราะว่าไม่เคยมีอำนาจก็อาจจะมีอำนาจในอนาคตนะครับ มันก็ดูเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องระหว่างอำมาตย์ไม่เห็นเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนเลยซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
นี่จะเป็นบททดสอบวุฒิภาวะของคนในสังคมทั้งสังคมนะครับ จริงๆผมก็อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นนะเรื่องพันธมิตรนะ ถึงแม้เขาจะออกมาเคลื่อนไหวรอบนี้แต่ผมก็คิดว่าเขาจังหวะเขากำลังดี
ครับ
ไม่โหมแรงนักนะผมคิดว่าถ้าเขาคุมสภาพแบบนี้ได้ผมไม่กลัวนะหรือที่ผมชวนนะ เอาชาวบ้านมาก่อนไหม ทั้งเหลืองทั้งแดงนะที่ติดมีคดีกันอยู่ถอนคนพวกนี้ออกก่อนไหมจับมือกันก่อนอย่างเงี้ยไหมเสื้อเหลืองเอาไหม นะเสื้อแดง 5,000 เดี๋ยวผมหามา 5,000 เสื้อเหลืองหามา 5,000 นะมาร่างพรบปองดองนะเอาเริ่มที่ประชาชนก่อนเอาประชาชนออกก่อนนะส่วนฝ่ายการเมืองหรือใครที่อยากนั้นเดี๋ยวให้เวลาคุยกัน
ครับ
นะก็ค่อยทำสองขยักนะหรือแม้แต่พวกที่มีเตรียมตัวเล่นเกมพิสดารกันอยู่ในสังคมอย่าคิดว่าคนไทยไม่รู้นะ คุณไม่รอดนะผมบอกไว้ก่อนว่าคุณ คราวนี้ไม่ใช่เกมหมดหน้าตักนะคุณต้องกู้มาเล่นเลย นะครับดังนั้นไม่คุ้มเลยนะครับไม่มีใครได้เลยนะครับเกมนี้นะครับเจ๊งกันหมดดังนั้นถอนเถอะนะถอยกันหนึ่งจังหวะแล้วก็กลับมาเท่าดูกลับมาเฝ้าดูกัน
คือถ้าให้ปล่อยนักปราศัยเขาสู้กันแบบนี้ความสงบเกิดขึ้นไม่ได้ เกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับมันไม่มีจุดนัดพบ เพราะฉะนั้นจึงจะต้องอาศัยเสียงของคนกลาง
ครับ
ฮะ ให้ส่งเสียงมากลบเสียงคนพวกนี้ นั่นแหละสังคมไทยจึงจะสงบ
ทีนี้เวลาจะไปเชิญคนกลางเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ทางการเมืองมานั่งเก้าอี้แบบเชิญท่านวีระมาเนี่ยก็จะปฏิเสธกันเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ามันมีความเสี่ยงทางการเมืองทำอย่างไรที่จะทำให้คนกลางยอมรับความเสี่ยงทางการเมืองแล้วส่งเสียงอันเป็นพลังสันติออกมาได้ฮะ
ก็ผมก็เห็นใจนะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนที่ออกมาแสดงเนี่ยจะเปลืองตัว คือแสดงเป็นฝ่ายไหนเปลืองตัวทั้งนั้นน่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็รักนวลสงวนตัวกัน แต่ก็อยากจะฝากคำพูดเล็กๆน้อยๆไปบอกกับคนพวกเหล่านั้นว่า ลองสำรวจตัวเองสิว่า อีกกี่ปี ที่จะยังมีลมหายใจอยู่ เอาพูดกันง่ายๆว่าใกล้ตายกันแล้วทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
เราจะมามัวเสียดายอะไรกันนักกันหนา ออกมานั่งเรียกร้องสันติภาพเรียกร้องการปรองดองเนี่ยมันจะทำให้เลือดตกยางออกเหรอ แล้วถ้ามันจะทำให้อายุสั้นไปเพราะเหตุนั้น ก็ควรจะเสียสละได้ จะเก็บเอาไว้ทำไมล่ะไม่กี่ปีก็ตายแล้วนี่
ครับ
ทำให้สังคมสงบสุขทำให้ลูกหลานกันอยู่กันสงบสุขเนี่ยทำไมถึงไม่ลงทุนกันได้
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้ตอบโจทย์พยายามทำหน้าที่สื่อมวลชนท่ามกลางความขัดแย้งแบ่งฝ่ายทางการเมืองอย่างสูงยิ่งเราพยายามใช้ความอดทนเชิญทุกฝ่ายให้หันหน้ามาพูดจาเพื่อหาทางออกอย่างอารยะและสันติให้กับสังคมไทย ผมพินโยไตรสุริยธรรมาและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ